ใครบอก ว่าเมนูไข่เจียวแล้วง่าย มาดูเมนูป้าพูด <laughs> ดูดีดี ดำ จะได้กินดีไหมเนี่ยเนี่ย ป้าพูดทอดปลาสมุนไพร <laughs> จะได้กินดีไหมคะ ดูนะคะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา ไม่พูดไม่ใช่แม่บ้านนะคะ โอ้ ทอดปลาสมุนไพรข่อยไป อยากกินอยู่บ่ น่ะ เงินได้ จะอะไรก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่ามันเรื่องจริง เข้มอีกต่างหาก มันน่ะ ยื่นเฝ้าอยู่แท้ๆยังดำ เว้ย ภาษายังก็ยางไปทางอื่นนะ ทอดหัวหอม ทอดกระเทียม ใส่บักพริก อืมป้าดูได้ทำนี่แหละ นะ ซื้อกินง่ายกว่า โอ้ยเบิ่งนู่นเนี่ย ข้างล่างก็ว่านั่นงออยู่นี่แหละ